12 อาทิตยาปริยายสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา คยายัง วิหรติ คยาสีเส สัทธิง ภิกขุสหัสเสนะ ตตระโข ภควา ภิกขุอมันเตสิ สัพพัง ภิกขเว อาทิตตัง กิญจะ ภิกขเว สัพพัง อาทิตตัง จักขุ ภิกขเว อาทิตตัง รูปาอาทิตตา จักขุวิญญาณัง อาทิตตัง จักขุสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทัง จักขุสัมปัจจยา จะยะอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอิทัง อาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัตถินาโท สักขินาโนหัตถินาอาทิตตังชาติยาชรมะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ โสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังโสตสัมปัจจยาอุปชติเวทยิตังวาสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัตถินาโทสักขินาโมหัตถินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิฆา นังอาทิตตังขันธาอาทิตตาฆานวิญญาณังอาทิตตังฆานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังฆานะสัม ผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังวาสุขังวา อะมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัตถินาโทสักขินาโนหัตถินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โหมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังวาสุขังวาทุกขังวาอสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัตถินาโทสักขินาโมหัตถินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิกาโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมปัจจยาอุปชติ เวทยิตังวาสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัตถินาโทสักขินาโมหัตถินาอาทิตตังอัจฉาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมปัจจยาอุปชติเวทยิตัง วาสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัตถินา โทสักขินาโมหัตถินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวทุกเข โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัจฉัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาณีปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมปัจจยาอุปชติเวทยิตังวาสุขังวาทุกขังวาทุสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ Sotasmiṃpi nibbindati, saddesupi nibbindati, sotaviññāṇepi nibbindati, sotasamphassepi nibbindati, yampidaṃ sotapaccayā uppajjati vedayitaṃ vā sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati, ghānasmiṃpi nibbindati, gandhesupi nibbindati, ghānaviññāṇepi nibbindati, ghānasamphassepi nibbindati, yampidaṃ ghānasamphassapaccayo uppajjati vedayitaṃ vā sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati. Jivhāyapi nibbindati, rasesupi nibbindati, jivhāviññāṇepi nibbindati, jivhāsamphassepi nibbindati, yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ vā sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati. Kāyasmiṃpi nibbindati, phoṭṭhabbesupi nibbindati, kāyaviññāṇepi nibbindati, kāyasamphassepi nibbindati, yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati. Rasmiṃpi nibbindati, dhammesupi nibbindati, manoviññāṇepi nibbindati, manosamphassepi nibbindati, yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ vā sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttamitti vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tassa bhikkhusahassassa anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. 13. Anantalakkhaṇasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave anattā abhavissa, nayidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpaṃ, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ vedanā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā ahosīti.
สัญญา anattā. Saññā ca hidaṃ bhikkhave antā abhavassa nayidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā. Saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave antā abhavassaṃsu, nayidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā. Viññāṇañca hidaṃ bhikkhave antā abhavassa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā dukkhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā dukkhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā dukkhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā dukkhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā lohitakaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evame yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā saññā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evame yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evame yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evame yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ pacchaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyapi nibbindati, saññāyapi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ vijjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃti vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti.